โครงการลดก๊าซเรือนกระจกภาคสมัครใจตามมาตรฐานของประเทศไทย หรือ T-Ver เปิดโอกาสให้โครงการประเภทต่างๆได้เข้าร่วม ได้แก่ โครงการด้านพลังงาน โครงการจัดการขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล โครงการจัดการในภาคขนส่ง โครงการป่าไม้และพื้นที่สีเขียว และโครงการในภาคเกษตร โดยมีเป้าหมายหลักคือ การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่เป็นสาเหตุสำคัญของภาวะโลกร้อน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีหน่วยงานเข้าร่วมโครงการ T-Ver จำนวน เก้า หน่วยงาน โดยแต่ละหน่วยงานมีการดำเนินงานตามเส้นทางของตนเองดังนี้ หนึ่ง บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน พัฒนาโครงการผลิตพลังงานความร้อน และพลังงานไฟฟ้าจากระบบผลิตพลังงานร่วม เพื่อทดแทนระบบผลิตพลังงานความร้อน และพลังงานไฟฟ้าแบบแยกส่วนที่มีอยู่เดิม สอง บริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชน พัฒนาโครงการผลิตพลังงานความร้อนและพลังงานไฟฟ้า จากการติดตั้งระบบผลิตพลังงานร่วมใหม่ทั้งระบบ สาม บริษัทไทยเบฟเวอเรจเอเนอร์จีจำกัด พัฒนาโครงการผลิตก๊าซชีวภาพจากระบบบำบัดน้ำเสียแบบไร้อากาศ เพื่อนำไปผลิตพลังงานความร้อนและพลังงานไฟฟ้า สี่ บริษัทมิตรผลไบโอพาวเวอร์ด่านช้างจำกัด พัฒนาโครงการผลิตพลังงานความร้อน และพลังงานไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงชีวมวล ห้า บริษัท ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชน พัฒนาโครงการผลิตไบโอดีเซล เพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับยานพาหนะในโรงงาน หก บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ได้ปลูกป่านิเวศเพื่อเป็นแนวกันชนตามธรรมชาติ ให้กับพื้นที่นิเวศอุตสาหกรรมวนารมณ์กลุ่มปตท.ภายในนิคมอุตสาหกรรมเอเชียจังหวัดระยอง ตามแนวคิดการพัฒนาอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ เพื่อเป็นต้นแบบการอยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืน ระหว่างอุตสาหกรรม ชุมชน และสิ่งแวดล้อม เจ็ด กลุ่มเกษตรกรบ้านโนนหัวช้าง พัฒนาโครงการกักเก็บคาร์บอนและการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ในพื้นที่สวนผลไม้ ตำบลสร้างค้อ อำเภอภูพาน จังหวัดสกลนคร แปด กรมป่าไม้ พัฒนาโครงการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากการทำลายป่าและความเสื่อมโทรมของป่า และเพิ่มพูนการกักเก็บก๊าซคาร์บอนในพื้นที่ป่าชุมชน ณ บ้านโค้งตาบาง ตำบลท่าไม้รวก อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี และ เก้า การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย พัฒนาโครงการโรงไฟฟ้าพลังน้ำเขื่อนนเรศวร จังหวัดพิษณุโลก โครงการกังหันลมเพื่อผลิตพลังงานไฟฟ้า ณ โรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาวัฒนา อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา และโครงการโรงไฟฟ้าพลังน้ำชุมชนบ้านคลองเรือ จังหวัดชุมพร การดำเนินโครงการของทั้ง เก้า หน่วยงาน มีปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่คาดว่าจะลดได้ รวมกว่า ห้าแสน ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อปี องค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกองค์การมหาชน ในฐานะหน่วยงานที่มีหน้าที่ในการส่งเสริม และสนับสนุนการบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกของประเทศ จะดำเนินการพัฒนาโครงการก๊าซเรือนกระจกอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน ทั้งในด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม และเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับทุกภาคส่วน ในการรับมือกับพันธกิจการมีส่วนร่วมในการลดก๊าซเรือนกระจกของประเทศต่อไป
เมื่อยังมีตะวัน ต้องมีวันใหม่ เรามั่นใจพรุ่งนี้ต้องดีกว่า สร้างวันที่ดีๆ นี่คืองานหลัก เราคือผู้พิทักษ์ท้องฟ้า